พาท่านผู้ชมลงพื้นที่กุดสระครับตำรวจภูธรจังหวัดอุดรธานีมอบถุงยังชีพช่วยผู้ประสบอุทกภัยในเขตพื้นที่ตำบลกุดสระ ช่วงบ่าย 24 กันยายนที่ผ่านมานะครับพลตำรวจตรีสันธานอินทรจักรผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดอุดรธานีพันตำรวจเอกพัฒนวงศ์จันทร์พลผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเมืองอุดรธานีพร้อมกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจภูธรจังหวัดอุดรธานีได้นำน้ำดื่มเครื่องอุปโภคบริโภคออกแจกจ่ายให้พี่น้องประชาชนผู้ประสบอุทกภัยที่บ้านโนนยางตำบลกุดสะอำเภอเมืองอุดรธานีโดยมีผู้นำองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนำประชาชนผู้ประสบภัยรับมอบสิ่งของ จุดแรกมอบน้ำดื่มเครื่องอุปโภคบริโภค 42 ชุดให้กับผู้ประสบภัยที่ริมถนนคุ้มดงหัวจิกจากนั้นนำสิ่งของขึ้นเรือออกไปแจกจ่ายให้กับชาวบ้านอีก 8 หลังคาเรือนซึ่งไม่ย้ายออกมาจากจุดที่น้ำท่วมเนื่องจากต้องเฝ้าทรัพย์สินมีค่าและสัตว์เลี้ยงโดยเฉพาะสุนัขที่มีจำนวนกว่า 10 ตัว นายณรงค์ศักดิ์อายุ 51 ปีบอกว่าก่อนหน้าที่น้ำจะท่วมในตัวบ้านก็ยังพออาศัยอยู่ได้แต่เมื่ออ่างห้วยหลวงปล่อยน้ำมาทำให้ระดับน้ำเพิ่มสูงขึ้นจนท่วมเข้าในบ้านสูงกว่า 30 เซนตนจึงย้ายออกมาอยู่กับแม่ต้องขอขอบคุณทุกคนและหน่วยงานที่นำสิ่งของมามอบให้ ขณะที่นางสมจิตชาวบ้านที่ไม่ย้ายขึ้นไปอยู่บนที่สูงบอกว่าตนเลี้ยงสุนัขไว้ 10 ตัวแมว 3 ไก่อีก 20 ที่ตนไม่ย้ายไปที่อื่นเพราะเป็นห่วงสัตว์เลี้ยงเหล่านี้ตอนนี้ต้องการผู้ที่ใจบุญช่วยสนับสนุนอาหารสัตว์เลี้ยง นายนิกรโชติพินิจนายกอบต.กุสะบอกว่าหมู่บ้านที่ได้รับผลกระทบจากปริมาณฝนที่ตกลงมาและอ่างเก็บน้ำห้วยหลวงปล่อยน้ำมี 6 หมู่บ้าน ซึ่งประกอบไปด้วยบ้านโนนยางบ้านโนนขมิ้นบ่อโคนบ้านโคกกล่องบ้านดงเจริญบ้านดงสะพังและบ้านยางบึงที่หนักและได้รับผลกระทบมากที่สุดคือบ้านโนนยางซึ่งเป็นหมู่บ้านที่ติดอยู่กับลำน้ำห้วยหลวงเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นต่อเนื่องมา 3 ปีแล้วทำให้ประชาชนได้รับความเดือดร้อนและพืชผลทางการเกษตรเสียหายทั้งหมด
ช่วยหยังบ่ ก็เพิ่นก็นี่แหละครับเพิ่นเข้ามาช่วยเหลือจังซี่แหละครับผมก็บ่มี ก็บ่ค่อย ก็ทำมาหากินกับมื้อเป็นมื้อๆไปคือกันล่ะ
ย้ายขึ้นมาจากมื้อแล้วนะ
ผมย้ายขึ้นไปได้ ครึ่งเดือนแล้วครับประมาณครึ่งเดือน ตอนแรกก็มันพออยู่ได้ คือน้ำมันขึ้นมาแล้วทีนี้ห้องน้ำมันก็เริ่มเข้าบ่ได้มันเต็มแล้วก็ น้ำมันก็ฟังข่าวเรื่อยๆ ก็ทีนี้ ทั้งบ้านหมู่บ้าน
ก็ห่วงหมานี่แหละจ้ะ
ห่วงหมา
จ้าห่วงหมาห่วงไก่ห่วงแมวนี่แหละจ้ะ
หมาเก็บจักตัว
หมา10 ตัวจ้ะ ไก่ก็20 กว่าตัว แมวอีก3 ตัวจ้ะ
ครับ
โอ้